สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองหนุ่มหายหน้าหายตากันไปมาไปนานเลย
ครับ
ได้ข่าวว่ากำลังจะกลับมามีโปรเจกต์ร่วมกัน
ใช่ครับ
เป็นโปรเจกต์
ใช่ครับ
ใช่ครับ
Seven Project ก็พวกเราเพิ่งถ่ายทำกันเสร็จไปเองเมื่อสัปดาห์ก่อนเองใช่ครับ
ใช่ครับถ่ายเสร็จแล้ว
คือเรื่อง Seven Project เนี่ยจะเป็นความรัก 7 รูปแบบนะครับ เป็น 7 เรื่องย่อย แล้วก็เราคือชื่อเรื่องตอนว่า VS Love ครับ VS ที่แปลว่าสู้กัน
อืม
นั่นแหละจะสู้กันแบบไหนเป็นความรักรูปแบบไหน
ก็คือเป็นหนึ่งในเจ็ดตอนครับผม ก็คือเป็นตอนหนึ่ง
ฮะ
ที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวละครที่มาเจอกันที่โรงเรียน แล้วก็อาจจะมีเรื่องไม่ชอบหน้ากันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่แรกเจอเลย
ใช่ แล้วหลังๆเราก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้กลับมาเข้าใจกันมากขึ้นครับผม
เรื่องของเรามีความโดดเด่นหรือว่าแตกต่างกับอีกหกเรื่องยังไงทำไมทุกคนต้องติดตามเรื่องเรา
มาเอาจริงๆมันต่างกันทุกเรื่องแหละ
ใช่ฮะ
ของเราคือจะเป็น part ของเด็กมัธยม เป็น part วัยรุ่น
ครับ
ก็คือพวกเรากลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ย้อนไปตอน 14 ครับ
<laughs> เอ้ย ประมาณ16ประมาณนั้นแต่ว่ามันจะเข้มข้นกว่านั้นคือมันไม่ได้จะสื่อแค่เรื่องของความรัก
ฮะ
แต่มันจะสื่อทั้งเรื่องของสถาบันครอบครัวเนาะการศึกษาหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่คนอาจจะมองข้ามไปครับ
ฮะ
แล้วก็เพลงครับ
มีเพลงด้วย
เพลง มีเพลงด้วยฮะ
คือไม่ได้มีแค่ซีรีส์นะครับผม
นั่นแน่
โปรเจกต์นี้เนี่ยเรามีเพลงประกอบซีรีส์ด้วย ซึ่งบูมกับพีคก็ตั้งใจที่จะส่งต่อเพลงนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับผมก็
เป็นเพลงคู่ของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
เพลงที่สอง ชื่อเพลงชื่อว่าโดนตกครับผม
เดี๋ยวอาจจะได้ฟังกันเร็วๆนี้นะครับผม
<laughs> ใช่ฮะ
เออยังไงยังไงโดนตกยังไงไหน spoil หน่อย
อ่ะสักท่อนไหมสักท่อน
ครับเอ้ยได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวขอนึกแป๊บนึง
อาจไม่หมายถึงว่าได้ไหมถึงหมายถึงว่าเราร้องได้ไหมเขายังไม่ปล่อย
<laughs> อ๋อโอเคโอเคงั้นขออุบไว้ก่อนนะฮะ
อ่ะ เราอธิบายแล้วกันว่าโดนตกยังไง
อืม
คือเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับการโดนตกใช่ไหมฮะแต่ว่าเราเนี่ยเหมือนโดนเขาตกโดยที่เรายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็คือ
คือว่าเราเป็นชาวประมงอะไรเงี้ย
ไม่เราไม่ได้เป็นปลาไม่
อ๋อ
เฮ้ยเงียบกริบเลยว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ใส่เอฟเฟกต์ให้
โอเคครับ <laughs> คือนั่นแหละเหมือนเราแบบตกหลุมรักเขาโดยที่เฮ้ยเราเพิ่งรู้ตัวตอนหลังอะไรอย่างงี้ใช่เป็นประมาณนี้
รู้ตัวอีกทีก็โดนตกซะแล้วใช่ไหมอ่า
นี่ท่อนหนึ่งในเพลง
ยังไงบ้างคะมีการแบบไปแต่งเองหรือยังไงบ้าง
โอ้โห
ไม่ได้แต่งเองแต่ว่าร้องเองครับผม
ไม่ได้แต่งเองแต่ว่าอัด ร้องเองครับแล้วก็มีคอรัสด้วย
ใช่
มีแบบว่าไปอัดพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับ
ครับผม
อันนี้คือเป็นตอนของเราใช่ไหม
เป็นตอนของเราครับ
เป็นตอนของเราครับ
ตอนของเราใน7ตอนนี้จะได้ดูกันแบบตอน
ใช่ครับ
ตอนที่6 ครับตอนที่6
ที่เท่าไหร่
ตอนที่หก
มันเชื่อมยังไงบ้างคะแต่ละ
คือแต่ละตัวละครก็อาจจะมีความสัมพันธ์กันหมายถึงว่าของผมก็อาจจะมีน้องสาวอีกคนนึงซึ่งน้องสาวคนนี้ก็จะไปชอบกับอีกคนนึงก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
แต่ว่าเราก็อาจจะไปอยู่ในเรื่องของใครบางคนด้วย
ฮะ
อะไรประมาณนี้ครับ
ฝากหน่อยครับจะได้เจอเราในตอนช่วงเดือนไหนทางช่องทางไหน
สำหรับ Seven Project นะครับผมจะได้พบกับพวกเรานะครับช่วงกลางปีนะครับผมส่วนช่องทางเนี่ยต้องไปติดตามกับทางสตูดิโอวาบิซาบิอีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมทั้งบูมแล้วก็พีคด้วย
ครับผมเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
Question ใน question ก็คือไม่รู้ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ